ครับผมสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ดูผักกาดขาวในกระถางปลูกนะครับผม ทำไว้อยู่หน้าบ้านตรงชั้นวางกระถาง ที่ผมทำชั้น เพื่อที่จะไว้วางปลูกผักในพื้นที่น้อยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวในกระถางนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมา ชมผักกาดขาวในกระถางนะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นผักกาดขาวนะครับ ผมเป็นผักกาดขาวใหญ่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมที่ผมปลูกไว้ในกระถางก็เดี๋ยวอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ก็ จะตัดทานได้แล้วนะครับ อันนี้ที่ผมปลูกในกระถางก็เราจะเอาไว้ในทานเองในครัวเรือนนะครับ ผมนี่นะครับก็จะเป็นการปลูกในกระถาง อย่างนี้นะครับ ผมนี่นะครับนี่ครับผักกาดขาวใหญ่ นะครับ ผมเราปลูกแบบปลอดสารนะครับ ผักกาดขาวนี่แมลงก็จะชอบหน่อยนะครับ ผมถ้าทุกคนที่ปลูกก็ต้องดูแลเอาใจใส่เรื่องแมลงหน่อยนะครับ เพราะว่าแมลงก็จะชอบ ทานผักกาดขาว เพราะว่ามันจะเป็นผักที่ มีรสชาติออกจะ หวานหน่อย แล้วก็ใบนิ่มกรอบนะครับ ผมแมลงชอบนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยที่ผมปลูกไว้ในกระถางนะครับผม ครับผมท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจก็จะลองปลูกลองดูในบ้านลองดูนะครับนี่นะครับ เราก็จะปลูกไว้ทานเองปลอดสารพิษก็จะเวลาเราไปต้มไปผัดก็จะอร่อยรสชาติก็ออกหวานหวานกรอบ หวานคือหมายถึงว่าความหมายของหวานของผมก็คือมันจะหวานในตัวผักของมันเองนะครับ ผมไม่ได้หวานเจี๊ยบแบบว่ามีน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็น ความหวานจากเนื้อผักจากตัวผักของเขาเองนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับก็เป็น ก็จะให้ดูนะครับนี่ครับสูตรดินของผมก็จะ นี่นะครับนี่นะครับ ผม ก็จะเป็นดินของผมนี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ใส่กระถางนะครับ ผม นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้พาทุกท่านมาดูนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวอีกประมาณ1อาทิตย์เราก็จะไปตัดทำ ต้มจืด ในครัวเรือนกันนะครับ ผมก็ปลูกเอาไว้ทานเองนะครับ ปลอดสารพิษ นี่นะครับ ผม ก็อยากให้ทุกคนที่ดูเนี่ยลองปลูกดูนะครับ เริ่มแรกก็ถ้าเกิดว่ามีแมลง มากินเยอะก็ลองใช้น้ำส้มควันไม้ลองฉีดเข้าไปดูทุกวันนะครับตอนเย็นๆฉีดดูเลยครับฉีดทุกวันเลยไม่ต้องกลัวนะครับ ฉีดไปได้เลย นะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็หลังจากถ้าเกิดว่าที่บ้านของใครมันจะมีแมลงเยอะเกินไปก็ใช้กาวดักแมลงนะครับ ปักพร้อมกับเวลาเราลงต้นกล้านะครับ เราก็เอากาวดักแมลงมาปักไว้พร้อมกันเลยนะครับ ผมมันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้ผมก็จะวันนี้ผมจะพามาดูข้อแตกต่างด้วยนะครับพอดีผมปลูกผักกาดขาวห่อ ที่เราเห็นในภาพที่เราไปกินร้านหมูกระทะ สุกี้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นผักกาดขาวห่อ นะครับ นี่นะครับ พาทุกคนมาดูผักกาดขาวห่อที่ ที่เราเห็นในรูปก็จะเป็นแบบผักกาดขาวห่ออย่างนี้นะครับ ห่ออย่างนี้ห่อแล้วก็จะเป็นใบขาวๆสวยๆอย่างนี้ แต่ถ้าเรามาปลูกไว้ที่บ้านเราเองก็จะออกสไตล์ประมาณนี้ เพราะว่ามันจะมีอากาศร้อนฝน นะครับ มันจะไม่หนาว มันจะไม่ห่อนะครับ ก็จะให้ทุกคนดูว่าที่ผมทดลองปลูก ที่ทุกคนเห็นหน้าซองว่ามันเป็นผักกาดขาวห่อ ห่อใหญ่ๆนะครับถ้าปลูกออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เพราะว่าเราปลูกเองมันก็จะไม่ห่อเพราะอากาศมันไม่หนาวนะครับ ผมนี่นะครับ แต่เราปลูกก็ทานได้ แต่ที่ผมแนะนำก็คือว่า ถ้าเราปลูกไว้ทานเองที่บ้านนะครับ แนะนำว่านี่ก็คือว่าเป็นผักกาดขาว ที่เรานิยม ทานกันแบบว่าเราปลูกเองตามครัวเรือนนะครับ ก็จะเป็นผักกาดขาวใหญ่นะครับ ผมนี่นะครับ ทุกคนสังเกตได้หน้าซองเวลาทุกคนจะซื้อไปปลูกนะครับ ก็จะเขียนว่าผักกาดขาวใหญ่ผักกาดขาวอย่างนี้ครับแต่ถ้าเป็นพวกผักกาดขาวห่อที่เป็นห่อใหญ่ๆนะครับ ถ้าปลูกแล้วก็จะออกมาเป็นสไตล์นี้นะครับ ในพื้นที่ที่มีโซนร้อนเหมือนที่บ้านนะครับ ที่บ้านก็จะเป็นพวกอากาศร้อนนะครับ หน้าฝนมีอากาศร้อนนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอากาศหนาวไม่มีนะครับ ครับผมทดลองดูนะครับ ใครที่อยากจะปลูกไว้ในครัวเรือนก็อย่าลืมนะครับ ไว้ทดลองดูนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ